หลวงพ่อครับทำไมสำนวนไทยเขาบอกว่าชายสามโบสถ์เนี่ยคือคบไม่ได้ก็ในเมื่อคือการที่เรายิ่งไปบวชหลายๆครั้งเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่หรอ
เป็นคำสอนของผู้เฒ่าผู้แก่โบราณ
อืม
สอนว่าคนที่ผ่านการเข้าโบสถ์มาสามโบสถ์เนี่ยไม่ใช่การบวชนะ
อืม
คือพักหนึ่งเป็นเข้าโบสถ์พุทธนับถือพุทธ
อืม
ต่อมาก็ไปเข้าโบสถ์คริสต์
โอ
นับถือคริสต์ต่อ้มาลาออกจากคริสต์ไปเข้าโบสถ์อิสลามเป็นอิสลาม
นั่นคือโบสถ์ใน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 ความหมายนั้น
ในความหมายนั้นเพราะนั้นคนสามโบสถ์อย่างนี้ใจมันโลเลเหลาะแหละแล้วมันจะคบได้ยังไง
อ๋อ อืม
ก็คือเป็นคำสอนลูกสอนหลาน
อ๋อแต่
ไม่ได้หมายความว่าบวชสามครั้ง
อืม
พระพุทธเจ้าเคยบวชเจ็ดครั้งนะในชาติเดียวในสมัยที่พระองค์ยังไม่ได้มาตรัสรู้
แสดงว่าคือการที่บอกว่าเอ่อคนเราถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างแล้วมาบวชมีเวลาว่างแล้วมาบวชอย่างนี้ถือเป็นสิ่งที่ดี
แต่แต่ต้องบวชด้วยจิตเลื่อมใสนะฮะอย่าบวชด้วยจิตอันอื่นอย่าบวชด้วยเจตนาอันอื่น
อืม ถ้าเกิดเขาบอกว่าบวชแล้วได้บุญเยอะแล้วมาบวชดีกว่า
ถูกต้องแต่ว่าถ้าไปคิดว่าเออเราบวชรุ่นนี้ผู้ใหญ่บวชเยอะเราจะเราจะได้เพื่อนร่วมรุ่นเผื่อจะมีประโยชน์วันหน้าอันอย่างนี้
อ่า มี connection
มี connection
ไอ้อย่างนี้คือไม่ได้ละ
อย่างนี้ก็ไม่ไม่สมควร
อื
นะแต่ไม่ได้หมายความว่าบวชสามครั้งเราจะคบไม่ได้บวชเท่าไหร่ก็ได้เพราะการบวชเราต้องยอมรับไหมว่าการบวชเป็นการทำความดี
ม อืม ครับ
ถ้าเรายอมรับก็เขากำลังทำความดี
อืม
แม้กระทั่งบวชเณรหน้าไฟสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงยังเป็นประโยชน์ยังมีความดีเลย
หลวงพ่อแล้วจริงๆแล้วคือทำไมชายไทยอ่ะต้องบวชช่วงอายุประมาณสักยี่สิบ
คือโดยมนุษย์เนี่ย
อืม
ความสติสัมปชัญญะความรู้ดีรู้ชอบเนี่ยที่พระพุทธเจ้าท่านพิสูจน์ของท่านมาเนี่ย
ครับ
คนยี่สิบปีเป็นผู้ใหญ่
อ๋อ
มีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่
อืมอืมอืม
แต่นี้ประเทศไทยก็ลดอายุลงไปสองปี
ครับ
ให้สิบแปดปีมีสิทธิ์เลือกตั้งได้
ใช่
แต่จริงๆแล้วสิบแปดปียังเป็นวัยรุ่นนะ
อืม
ยังเรียนไม่จบนะ
คือจริงๆแล้วก็ต้องประมาณสักยี่สิบ
ถ้ายี่สิบนี่คิดว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อืม
ท่านทหารก็เกณฑ์ยี่สิบเอ็ดปี
ครับ
ก็สมควรแล้ว
อืม
มีความคิดความอ่านที่เป็นผู้ใหญ่
หลวงพ่อแล้วการที่เราบวชบางคนก็บอกว่าบวชหนึ่งวันบวชเจ็ดวันบางคนบวชพรรษาบุญเนี่ยมันได้ต่างกันไหมครับ
ปริมาณวันของการบวชเนี่ยถ้าพูดพูดว่าอันไหนมากอันไหนน้อยก็ถ้าบวชแล้วทำกิจของสงฆ์สมบูรณ์บวชมากบวชนานดีกว่าแต่ถ้าบวชเข้ามาแล้วไม่ทำอะไรเลยยิ่งบวชยิ่งบาป
อืม
ยิ่งบวชนานยิ่งบาปบวชวันเดียวแต่ว่าอูทำดีเหลือเกิน
โอ้
อย่างนี้วันเดียวก็ดีกว่าพรรษาหนึ่งที่ไม่ทำอะไรเลย
อืม
ทำวัดเช้าเย็นก็ไม่ทำบิณฑบาตก็ไม่บิน อย่างเงี้ย
อืม
มันมันมันจะได้บุญยังไง
ครับหลวงพ่อแล้วการที่เราไปบวชเนี่ยโดยเฉพาะที่บอกว่า มีโครงการไปบวชเป็นพันรูป กับการที่เรามาบวชวัดป่าคนเดียว บุญกุศลจะได้ต่างกันไหม
เออเป็นอย่างนี้นะไอ้คำถามนี้มีประโยชน์มาก การบวชหมู่ใหญ่หมวดหมู่มากเนี่ย พลังมันแรงนะ
อืม
พลังที่จากสิ่งที่คนพันคนทำ
พลังงานนะ
พลังงาน
อืม
แล้วก็เมื่อจะแผ่พลังนั้นยกตัวอย่างเช่นจะถวายพระพรพระองค์ท่านในหลวงเนี่ย
ครับ
มีพลัง
อืม
ด้วยอำนาจแห่งศีลละไมของท่าน
อืม
แต่ถ้าหากว่าไปบวชเงียบๆบวชที่วัดป่าแห่งใดแห่งหนึ่ง ก็มันเป็นบุญเฉพาะ
อืม
เป็นบุญก้อน
ครับ
ของบุคคลนั้น
อืม
มันก็ไม่แรงมาก
อืม
เท่าไหร่
เข้าใจแล้วหลวงพ่อขอบคุณครับ